มีหลายด้านที่น่าสนใจเลยค่ะ อย่างแรกคือเขาพยายามจะลดการพึ่งพิงธุรกิจโทรคมนาคมแบบเดิมๆ โดยตั้งเป้าจะขยายธุรกิจ non mobile หรือธุรกิจที่ไม่ใช่มือถือโดยตรงให้มากขึ้น อย่างพวก Retail Entertainment แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Digital Finance ตั้งเป้าว่าจะเพิ่มสัดส่วนรายได้จากกลุ่มนี้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สาม ปี จากตอนนี้ที่อยู่ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เป้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน สาม ปีนี่ท้าทายน่าสนใจมาก มีเรือธงตัวไหนที่จะเป็นหัวหอกบุกตลาด non-mobile บ้างครับ
ตัวที่น่าจับตาที่สุดตอนนี้เลยนะคะ ก็น่าจะเป็น virtual bank หรือธนาคารไร้สาขาที่ ADVANC ไปจับมือกับ OR แล้วก็ KTB ซึ่งฐานลูกค้ารวมกันนี่มหาศาลเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงยื่นขอ license จากแบงก์ชาติ คาดกันว่าจะเปิดให้บริการได้ประมาณกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ถ้าทำสำเร็จ อันนี้จะเป็น new S curve ใหม่ที่สำคัญมาก ๆ เลย
Mutual Bank นี่น่าติดตามจริง ๆ ครับ แล้วธุรกิจอื่น ๆ นอกเหนือจากนี้ล่ะครับ มีอะไรเด่น ๆ อีก
ธุรกิจลูกค้าองค์กรหรือ Enterprise บี ทู บี อันนี้ก็ยังเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตสำคัญนะคะ ดูจาก เก้า เดือนแรกปีนี้โตตั้ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ YoY มาจากความต้องการพวกบริการเชื่อมต่อโครงข่าย EDS แล้วก็บริการคลาวด์ที่ยังแรงอยู่ AIS Fiber เองก็ยังมีโอกาสโตได้อีกเยอะค่ะ จากความต้องการเน็ตเร็วๆ คุณภาพดี แล้วก็บริการเสริมพวกสมาร์ทโฮมอะไรพวกนี้ นอกจากนี้เขายังเอา AI มาใช้จริงแล้วด้วยนะคะ อย่างใน call center งานขาย เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนในระยะยาว
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ